คุณเคยสงสัยไหมครับว่าใต้เตียงของคุณเคยมีใครอยู่ก่อนหรือเปล่า ตอนเด็กๆแม่ผมชอบดุว่าอย่ายื่นขาลงจากเตียงในตอนกลางคืน แต่ไม่เคยบอกว่าทำไม แค่พูดด้วยน้ำเสียงแข็งๆว่าอย่าทำ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขณะนี้คุณอยู่ในช่อง เรื่องเล่าของผี เรื่องราวในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า มือใต้เตียง เป็นเรื่องราวของคุณแววนะครับ และต่อจากนี้ไป ผมจะเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังในมุมมองของคุณแววเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแวว เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อน สมัยผมเรียนอยู่มัธยมปลายม.6 ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ต้องย้ายมาอยู่บ้านญาติที่สุราษฎร์เพื่อเรียนพิเศษเตรียมเข้ามหาลัย บ้านญาติผมเป็นบ้านไม้เก่า2 ชั้น อายุเกิน60 ปีแน่นอน บ้านตั้งอยู่ที่ท้ายซอยเงียบๆ ติดลำคลอง ห้องที่ผมได้อยู่เป็นห้องเล็กๆชั้นบนติดมุมบันไดพอดี พื้นไม้เก่า เตียงเก่า หน้าต่างบานพับที่เปิดออกไปเจอแต่ต้นไผ่ทึบๆ แรกๆทุกอย่างก็ปกติดีครับ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมนอนอ่านหนังสือจนดึกประมาณตีหนึ่ง พอจะนอนก็ปิดไฟปิดหนังสือ วางไว้ข้างเตียง ทันทีที่หัวถึงหมอน ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างขยับอยู่ใต้เตียง ผมหยุดหายใจเลยครับ ตอนนั้นคิดว่าอาจเป็นหนูหรือแมลง เลยแง้มผ้าห่มขึ้นมาก้มมองลงไปใต้เตียง ไม่มีอะไร แค่ความมืดสนิท ผมเลยหลับต่อ แต่ในคืนนั้นผมฝันว่ามีมือแห้งๆสีเทา คลานออกมาจากใต้เตียง มันค่อยๆเอื้อมขึ้นมาจับข้อเท้าผม แล้วก็ชากผมลงอย่างแรง ผมสะดุ้งตื่นเหงื่อเปียกทั้งหลัง ผมลุกขึ้นเปิดไฟทั้งห้อง แล้วก้มดูใต้เตียงอีกครั้ง เปล่า มันมีแต่ความว่างเปล่าครับคุณผู้ฟัง แต่ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ผมเริ่มได้ยินเสียงทุกคืน บางทีก็เป็นเสียงขูด เสียงลูด เสียงกระซิบ บางทีก็เหมือนมีอะไรข่วนพื้นอยู่ใต้เตียง จนบางคืนผมต้องเอาหูฟังมาใส่เปิดเพลงนอน ผ่านไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง ผมเริ่มนอนฝันร้ายซ้ำๆ ฝันว่าผมลุกขึ้นมากลางดึก ก้มลงไปมองใต้เตียง แล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งนอนขดอยู่ในนั้น ผมจำหน้าเธอไม่ได้ เพราะผมเห็นแต่ตาเธอ มันเป็นตาแดงๆเหมือนคนร้องไห้มานานมาก เธอกระซิบว่าช่วยด้วย ก่อนที่ผมจะตื่น มันเป็นแบบนี้ทุกคืนเลยครับ ผมเริ่มสงสัยมากขึ้น จนวันหนึ่งผมถามพี่อ้อย ซึ่งเป็นลูกสาวเจ้าของบ้าน เธออายุประมาณ30 เป็นคนเงียบๆ ผมถามเธอตรงๆว่า พี่อ้อยครับ เคยได้ยินเสียงใต้ห้องนี้ไหม เธอเงียบไปนานแล้วก็ตอบว่า นั่นห้องน้าพรเอง พอพูดจบเธอก็เดินหนีไป ผมยิ่งอยากรู้ครับ ผมเลยไปถามยายที่อยู่ข้างบ้าน ยายบอกว่าห้องนั้นน่ะเมื่อก่อนเป็นของพร ลูกสาวเจ้าของบ้าน สวย เรียบร้อย เรียนเก่ง แต่มีคนมาจีบแล้วหลอกให้ท้อง แล้วก็หนีไป เธอเก็บตัวอยู่ในห้องนั้นเป็นเดือนไม่ยอมลงมา จนมีวันหนึ่ง บ้านเงียบไปทั้งหลัง เปิดประตูเข้าไปพบว่าพรผูกคอตายใต้เตียง ผมขนลุกเลยครับ เพราะผมฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นอนขดอยู่ใต้เตียงทุกคืน ฝันว่าเธอกระซิบขอความช่วยเหลือ คืนนั้นผมกลัวมาก แต่ก็ตัดสินใจลองท้าทาย ผมลุกขึ้นมากลางดึก นั่งขัดสมาธิบนเตียง มองลงไปในความมืดใต้เตียงแล้วพูดว่า ถ้าคุณต้องการให้ผมช่วย ก็บอกมาได้ ทันใดนั้น อากาศรอบห้องเย็นวาบ ไฟหัวเตียงกระพริบแวบหนึ่ง แล้วมือที่เคยเห็นในฝัน ค่อยๆยื่นออกมาจากใต้เตียง ผมไม่ขยับ ไม่หนี แล้วมือก็หยุดตรงปลายเท้าผม ก่อนที่เสียงกระซิบจะดังขึ้นในหัวโทรศัพท์ในลิ้นชัก ผมหันไปเปิดลิ้นชักที่ไม่เคยใช้ ข้างในมีมือถือเครื่องเก่า รุ่นปุ่มกดสีเทา แบตหมด แต่ผมลองเอาไปชาร์จแล้วเปิดดู ในนั้นมีเบอร์เดียวที่บันทึกไว้ เบอร์ชื่อว่า เขา ผมเลยลองโทรออก เสียงตอบกลับเป็นเสียงผู้ชายสูงวัย ผมพูดไปว่า ผมเจอโทรศัพท์ของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อพร อีกฝั่งเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเบาๆว่า พรเหรอ นี่เธอให้อภัยฉันแล้วใช่ไหม เขาร้องไห้ แล้วพูดซ้ำว่า ขอโทษ ขอโทษ พี่ขอโทษ คืนนั้นผมฝันอีก ในฝันผู้หญิงคนนั้นเดินออกมาจากใต้เตียง ใบหน้าขาวซีดที่เคยเศร้า เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มจางๆ เธอหันมาพยักหน้าให้ แล้วก็หายไป เช้าวันต่อมา ผมก้มลงดูใต้เตียง มันว่างเปล่า เงียบสนิท และตั้งแต่วันนั้นไม่มีเสียงอะไรอีกเลย เรื่องนี้สอนผมว่า บางวิญญาณไม่ได้ต้องการมาหลอก พวกเขาแค่ต้องการคนฟัง และบางทีคุณอาจเป็นคนสุดท้ายที่เขาจะขอความช่วยเหลือได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องมือใต้เตียง เป็นเรื่องสั้นๆที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟัง คุณผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะตอบคุณทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงกดไลค์กดแชร์ไปที่ไหนก็ได้บนแพลตฟอร์มที่คุณผู้ฟังสะดวก ถ้าคุณผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกสนุก ก็สามารถกด Subscribe ช่องเราไว้ได้เลยนะครับ เมื่อไหร่ที่เราลงคลิปใหม่ๆ คุณผู้ฟังจะไม่พลาดอย่างแน่นอน สำหรับคืนนี้ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบเรื่อง ในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ปลอดภัยในทุกค่ำคืน หากคุณผู้ฟังกำลังเดินทางในยามวิกาล ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับเรื่องเล่าของผี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ